สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ map ARK สนามประลองกันนะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาเอาเทพชนกับเทพนะครับโอเคงั้นเรามาดูกันเลย ส่วนตัวนี้ก็คือ Warchief แห่งแอนดูนากิครับ ส่วนตัวนั้นก็คือ God Prome Lit นะครับโอเคอยากดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะแต่เราลองมาดูกันเลยครับมาเลย อ่า เอาแล้วเอาแล้ว ว้าวดูดิครับ อืม ว่าแค่ Warchief พ่นพลังไฟไปนะครับ ก็สามารถสะท้อน damage ได้เลยครับ ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ อืม ดูแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าลึกลับมากเลยครับ ลึกลับตรงไหนรู้ไหมครับ ไอ้ตรงสีดำๆข้างในครับ แล้วก็สีแดงข้างนอกครับ นี่แหละครับผมกับเป็นพวกโฮมนะครับ ต่อไปเราก็ไปดู map ต่อไปเลยครับ ต่อไปก็เป็นศึกระหว่างลาพุทธแห่งอนุนากิปะทะกับ God โฮมนะครับ อ่า God ของเรากับไอ้ God โฮมนะครับ โอเค อยากรู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับเฮ้เราเรามาดูกันเลย มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ โอ้ แข็งแกร่งไม่น้อยเลยครับ มา ฮึบ โอ้ God Lit เป็นฝ่ายชนะนะครับโอ้สวยงามมากเลยครับ ต่อมาเป็น Origin T-Rex นะครับปะทะกับ God Lit นะครับใครจะเป็นผู้ชนะครับโอเคเรามาดูกันเลย โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้โห กัดอีกทีหนึ่งโอ้โหสะท้อน damage เลยครับ อืมแค่ Origin T-Rex กัดโพมนะครับโพมมันมีค่าสะท้อน damage อยู่ครับอืมแข็งแกร่งมากเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่า Origin หมี กับ dodorex อันไหนจะจะเป็นผู้ชนะครับโอ้ย กัดไม่ยั้งเลยครับอืมสมกับเป็นเทพนะครับของ mod โพมเลยครับต่อมาเป็น Origin ของเลสเตอร์นะครับอ่าลองดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ อ่า เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ลองดูโอ้ยสกิดตีน หืม มันโมโหจังเลยครับไอตัวนี้มันขี้โมโหมากครับแม่ใครสกิดตีนแม้แต่ตัวเดียวนี่มันฆ่าหมดทุกตัวเลยครับอืมไอตัวนี้มันไม่มีวันปานีใครเลยครับแม้แต่ตัวเองที่จะแข็งแกร่งมากก็ตามครับต่อมาก็เป็น Origin Spino นะครับ อ่าลองดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ แสดงว่า Origin Spino นี่มันมันอยู่แบบไม่ทำร้ายใครเลยครับอืมมันอยู่แบบมีความสุขมากเลยครับอ่า อยากรู้ว่าเก่งแค่ไหนครับ พลังไฟทำอะไรมันไม่ได้ ไม่ใช่ดิ ทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดแหละเฮ้ย เห็นไหม เฮ้ยไม่มีแล้ว โอเคครับงั้นเราไปจัดศึกต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับศึกต่อไปนะครับก็จะเป็นระหว่างโกเลมกับโฮมลิสนะครับโอเคใครจะเป็นผู้ชนะโอ้ลองดูโอ้ย นี่โฮมลิสยังมาไม่ถึงตัวเลยครับแสดงว่าพลังนี่สะท้อน damage ไปได้ไกลมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเรามาดูกันว่าไอ้โดโดลิปเปอร์กับโดโดของ mod โฮมนะครับใครจะเป็นผู้ชนะลองดูกันเลย โอ้ หายเลยครับ โอเคครับระหว่างศึกของอินโดเมนัสเล็กนะครับ กับโพมใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะครับโอเค เรามาดูกันเลยครับ อืมผมวิ่งไปก่อนแล้วครับโอ้ย ว้าวโอ้ มี wyvern griffin มาเยอะเลยครับอืมโอ้ยดูดิครับ โอ้ อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ครับอืม โอเคครับระหว่างโดโดกับไอริปเปอร์นะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะครับโอ้โหดูดิครับไฟแรงยังเลยครับโอ้ไฟเริ่มมาแล้วครับ มาแล้วหนึ่งตัวสองตัว โอเค โอ้ ยอดเลยครับอืมโอ้มีอาการชักนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ไม่ถึงเป็นอะไรมากครับอืมอ่ากลับมาสู่โหมดปกติแล้วครับครับโอ้โหมาอีกตัวหนึ่งครับอืม ลองดูครับโอ้โห มาแล้ว อ่า โหนี่แค่พ่นหางพลังพิษนะครับมันก็สะท้อน damage แล้วครับแต่โดโด้ก็คงไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันก็แค่ชักอย่างเดียวครับเห็นไหมเลือดมันก็ไม่มีอะไรลดเลยครับ สองพัน กว่าล้านครับทีนี้ก็เป็นศึกระหว่างโดโด้อีกหนึ่งตัวครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันนะครับโอเคเราลองมาดูกันเลย กำลังออกมาครับโอ้โห ดูดิครับอืม ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ อ่า พ่นพลังพิษอย่างเดียวครับอ่านี่ครับโดนสะท้อน damage ตายเลยครับอืม โอเคครับระหว่างศึกยักษ์ใหญ่ประมาณสองตัวนะครับโอเคอยากลองดูที่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันครับอืมลองมาดูกันเลย โอ้ โห เรามาดูเลยครับโอ้โหนี่แค่ใช้พลังนะครับโอ้โห สะท้อนกันตั้งเยอะเลยครับอืม ระหว่างริปเปอร์นะครับกับโดโด้ใครจะเป็นฝ่ายชนะกัน เรามาดูกันเลยครับอืม โอ้เฮ้ยพลังมันรุนแรงมากเลยครับอืม โอ้รุนแรงจนสะท้อนเข้าหาตัวเองตายเลยครับโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยครับดูสิครับไม่น่าเชื่อเลยครับ อืม มาเดี๋ยวเราเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะใช้ลูกซองยิงตัวโพมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับลองยิงใส่ตรงท้องกันก่อนนะครับ โอเคนี่ครับ เห็นหรือยังครับมันจะมีไอ้จุดป้องกันของมันอยู่ครับมันสามารถทำให้สะท้อน damage ได้เลยครับเนี่ยครับอืม แล้วก็ ลองดูครับว่าเลือดเนี่ยมันจะลดได้มากแค่ไหนกันครับเลือดสะทบสะเทือนไหมก็ลองดูกันครับถ้าเลือดมันไม่สะทบสะเทือนนะครับ เนี่ยครับ อืม สุดยอดเลยครับก็ต้องเป่าด้วยลูกซองของ Primal ครับก็ไม่เป็นเป็นไรเลยครับ อ่าสองนัดเอาไปอีกนัดหนึ่งโอเค อ่าถ้าเกิดว่าลองใช้ดาบเทคมาฟันดูครับโอเคมันจะ โอ้ นี่ลองดูครับอืม แสดงว่ามันมี พลังป้องกันการสะท้อน damage อย่างรุนแรง แล้วก็สูงมากเลยครับอืม นี่ไม่เป็นไรทั้งหมดเลยครับ สามารถฆ่า warship ได้สบายเลยครับอืม โอเคครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครก็ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย